ทุกเมนูทุกเมนูจะมีราคาหมดนะคะ แต่ที่บอกว่าปลาตัวละพันแปดอะไรนี้มันมันเป็นไม่ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าทุกอย่างเราจะมีราคาบอกหมดเลยค่ะ
ยังคงเป็นประเด็นถกเถียงในโซเชียลนะคะสำหรับประเด็นที่ว่าคัลแลนและก็พี่จองสองหนุ่มยูทูบเบอร์ชาวเกาหลีใต้ค่ะ ช่องคัลแลนแฮปเบอรี่นะคะได้ลงคลิปวิดีโอท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่ อี พี สอง ค่ะ ที่ทั้งสองหนุ่มนะคะเดินทางไปท่องเที่ยวที่เกาะปันหยีจังหวัดพังงาค่ะ แต่ว่ากลับโดนชาวเน็ตวิจารณ์สนั่นว่าทั้งสองหนุ่มนะคะกำลังถูกเอาเปรียบเรื่องราคาค่ะ โดยในคลิปวิดีโอนั้นนะคะคัลแลนแล้วก็พี่จองค่ะจ่ายค่าเรือเดินทาง หนึ่งพัน บาท ซื้อของฝากเป็นหอยมุก ห้าร้อย บาท และสร้อยข้อมือ สามร้อย บาท รวมเป็น แปดร้อย ค่ะ แต่เมื่อพี่จองขอให้แม่ค้าช่วยลดราคาให้นะคะ คุณป้าเนี่ยกลับตอบว่าจะแถมสร้อยให้อีกหนึ่งเส้นรวมเป็น หนึ่งพัน บาทค่ะ นางยาวาเราะนะคะ เจ้าของร้านปันหยีซีฟู้ดได้กล่าวค่ะว่าขอชี้แจงในเรื่องของอาหารแพงนั้น ทางร้านอาหารส่วนใหญ่ก็จะมีการแจ้งราคาไว้อยู่แล้วค่ะ ทั้งแบบรายหัวบุฟเฟ่หรือเมนูตามสั่งค่ะ ในส่วนของปลาแพงนั้นอาจจะเกี่ยวข้องกับการสั่งปลาเป็นๆที่มีราคาสูงในกระชังขึ้นมาปรุงก็ได้ค่ะ และยืนยันนะคะว่าทางร้านไม่มีการบวกราคาเพิ่มกับลูกค้าค่ะ ขณะที่ร้านขายของฝากนะคะ ก็เป็นงานฝีมือค่ะ ซึ่งผู้ซื้อผู้ขายก็ต่อรองราคากันเองค่ะ จึงขอเรียกร้องให้โซเชียลนะคะ หยุดการแชร์การคอมเมนต์ที่สร้างความเสียหายให้กับชาวเกาะปันหยีค่ะ เพราะหากกระทบต่อการท่องเที่ยวจะสร้างความเสียหายให้กับชาวบ้านบนเกาะค่ะ ที่ต้องการพึ่งพาการท่องเที่ยวและก็การประมงอยู่ค่ะ นายประสิทธิ์รองนายกอบตเกาะปันหยีค่ะ ได้เปิดเผยนะคะว่าตนเองเป็นผู้นำในพื้นที่ หลังจากได้ทราบข่าวก็รู้สึกไม่สบายใจ จึงรีบสอบถามข้อมูลทันที ซึ่งพบนะคะว่าในเรื่องของค่าเรือ หนึ่งพัน บาทนั้นค่ะ พบว่าใช้บริการที่ท่าเรือบ้านในงบ เป็นการเหมาเรือไปส่งและก็ไปรับกลับอีกวันหนึ่ง ซึ่งขอบอกนะคะว่าเป็นราคาปกติ ซึ่งปกติถ้าตนเองใช้บริการเหมาเรือก็จะอยู่ในราคาประมาณนี้ค่ะ ขณะที่ราคากลางของทางราชการนั้นอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะ ส่วนในเรื่องของของฝากจากหอยมุกนะคะ สอบถามจากคนขายพบว่าคนซื้อค่ะเลือก สอง ชิ้น แปดร้อย ค่ะ และอยากได้ของแถมจึงเพิ่มสร้อยข้อมืออีก หนึ่ง ชิ้น รวมราคาเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ แล้วก็ขอลดเหลือ หนึ่งพัน บาท และไม่ได้มีการยัดเยียดขายแต่อย่างใดค่ะ
เดินทางจากในเมืองไปที่ปันหยีต้องใช้เรือในการขนส่งผมคิดว่าราคานี้มันไม่น่าจะมากมายส่วนในเรื่องที่พักอะไรต่างๆเราไม่มีเยอะแยะนะครับเรามีแค่ไม่กี่ที่เพราะผมเป็นหนึ่งในจำนวนพี่น้องชาวบ้านเกาะปันหยีทั้งหมดที่คอยต้อนรับผมไม่ได้ว่านะครับคุณจะว่ายังไงคุณจะด่ายังไงในโซเชียลด่าจนถึงเรื่องระบบของการที่เป็นพวกเราเป็นชาวชาวไทยมุสลิมด้วยซึ่งมันก็ไม่ถูกต้องแต่ไม่เป็นไรนะครับคุณอาจจะเป็นคนที่อยากจะ มียอดไลค์ยอดอะไรที่เยอะแยะแต่ในความเป็นจริงกับคนที่เข้ามาสัมผัสนักท่องเที่ยวไหลมาแต่ละวัน สามสี่พันคนพวกเราต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ เราไม่อยากจะแก้ตัว แต่ นี่คือบทเรียนที่พวกเราจะต้องช่วยกันดูแลด้วยในอนาคตว่าสิ่งที่เขาเกิดในเรื่องของช่องดราม่าในโซเชียลณปัจจุบันณวันนี้เราต้องกลับไปนั่งแล้วก็ทบทวนด้วยว่าพวกเราจะต้องทำยังไงผมไม่ได้แก้ตัวนะครับและก็ไม่ได้แก้ต่างแต่ในสภาพความเป็นจริงต้องให้ความยุติธรรมกับพวกเราด้วยนะครับว่าเราไม่ได้มีกลุ่มราคาไปสอบถามราคาได้แต่ถ้าคุณเอามันไม่ไหวครับก็ต้องขอโทษด้วยถ้าเกิดว่าสิ่งที่ผม กล่าวไปบางสิ่งบางอย่างแต่ในฐานะที่เป็นผู้นำนะครับเราระมัดระวังพื้นที่ของเราเป็นพื้นที่ที่เกิดมาสองร้อยกว่าปีเรามีการท่องเที่ยวมาเกือบเจ็ดสิบปีนะครับเราต้องกลัวอยู่แล้วในเรื่องของสิ่งผลกระทบในเรื่องของ feedback ของนักท่องเที่ยวเราน้อมรับที่จะให้คุณเป็นคนที่ติเตียนพวกเราแต่ไม่ใช่ด่าคนจนรับไม่ได้ในบางสิ่งแต่เราจะไม่ตอบโต้คุณนะครับ แต่ถ้าคุณเยอะกว่านี้ผมจำเป็นที่จะต้องใช้ช่องทางของข้อกฎหมายเพื่อที่จะแก้ไขรักษาไว้ซึ่งความเป็นชาวไทยมุสลิมของพวกเรากว่า หนึ่งพันแปดร้อย กว่าชีวิตที่อยู่บนเกาะ